ช่วงเข้ามหาลัยอะค่ะแล้วก็มีเพื่อนชวนไปโบสถ์ค่ะได้ลองอธิษฐานเรารู้สึกว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวเรารู้สึกว่า มันเติมเต็ม สิ่งที่เราขาดไปข้างในค่ะที่เรากำลังหาอยู่ สวัสดีค่ะชื่อรชเขม จินตรัศมีค่ะชื่อเล่นชื่อปอยอายุ 25 ปีค่ะตอนนี้กำลังศึกษาต่อระดับปริญญาโทสาขา MBA ค่ะ ปอยเชื่อพระเจ้ามาปีนี้เข้าปีที่ 3 แล้วค่ะครั้งแรกที่ปอยมาเชื่อพระเจ้านะคะตอนนั้นชีวิตของปอยก็เป็นเหมือนเด็กทั่วไป เราเชื่อว่าเราเกิดมาก็แค่เรียนหนังสือทำงานแล้วก็ มีครอบครัวแต่งงานไปสุดท้ายก็แก่ตายไปค่ะเรารู้สึกว่าชีวิตก็มีเท่านี้ปอยเชื่อพระเจ้าตอนอายุ 18 ปีค่ะเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อแล้วปอยก็กำลังอยากจะศึกษาต่อมหาวิทยาลัยในคณะหนึ่งแล้วเราก็ อยากจะเข้ามากๆเราก็เลยไปพยายามที่จะบนบานศาลกล่าวขอพรไปหมดเลยแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็ไม่ได้สิ่งนั้นเราก็รู้สึกว่าสิ่งนั้นไม่ได้ตอบไม่ได้เป็นจริงไม่ได้มีชีวิตก็คงไม่สามารถที่จะให้อะไรเราได้ช่วงนั้นก็เลยเป็นเหมือนคนที่ไม่ได้นับถือศาสนาไปช่วงหนึ่ง เราก็รู้สึกว่าศาสนาไม่ได้แบบมีผลอะไรกับชีวิตเราเราก็ไม่สนใจ แต่ว่าพอ ช่วงเข้ามหาลัยอะค่ะเราก็ มีเพื่อนชวนไปโบสถ์ค่ะตอนนั้นก็รู้สึกว่าลองไปดูก็ได้ พอได้ไปโบสถ์ปุ๊บเรารู้สึกว่า สังคมโบสถ์เป็นสังคมที่ดีกว่าข้างนอกมากเราไม่เคยเห็นที่ไหนที่มีสังคมที่อบอุ่นแล้วก็เป็นคนที่ เข้าหาเรามากอดเราทั้งที่ไม่ได้รู้จักกันพอเข้าโบสถ์เรารู้สึกว่าเป็น เหมือนเพื่อนเหมือนมิตรภาพมันเกิดขึ้นตรงนี้ค่ะหลังจากที่ปอยได้ศึกษาพระคัมภีร์แล้วก็ เรื่องราวของพระเยซูมากขึ้นปอยก็ไม่ได้เชื่อในทันทีเพราะว่าปอยก็รู้สึกว่ามันอาจจะเป็นแค่ศาสนาอีกศาสนาหนึ่งแค่นั้นเราก็เลยศึกษาไปแต่ว่าพอเรา ได้เข้าโบสถ์มากขึ้นเราได้ลองอธิษฐานเรารู้สึกว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวเรารู้สึกว่า มันเติมเต็ม สิ่งที่เราขาดไปข้างในค่ะที่เรากำลังหาอยู่ ก็ตั้งแต่มาเชื่อพระเจ้าก็ไม่ได้ต้องการอะไรเพิ่มค่ะรู้สึกว่า มีพระเจ้าองค์เดียวที่เราจะเชื่อและเราจะนับถือค่ะได้คำตอบในชีวิตเรียบร้อย ชีวิตตอนนี้คือ ถ้าคุยกับเพื่อนเพื่อนจะแบบเวลาเจอเพื่อนเพื่อนก็จะเหนื่อยจังเลยมีปัญหานั้นปัญหานี้เครียดเรื่องงานเรื่องครอบครัวเรื่องเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าส่วนตัวเราคือเราแบบค่อนข้างจะปล่อยวางกับปัญหาได้ง่าย เราก็ ไม่ค่อยเครียดมั้งไม่ค่อยกดดันเพราะเรารู้สึกว่าเราไม่จำเป็นต้องประสบความสำเร็จเราไม่จำเป็นต้องรวยเราไม่จำเป็นต้องมีชื่อเสียงมี อำนาจอะไรแต่ว่า สิ่งที่สำคัญกว่าก็คือการที่เราได้รับใช้พระเจ้าการที่วันอาทิตย์เราได้มาโบสถ์แล้วเราก็มีความสุขแล้วแล้วก็เวลามีปัญหาเราไม่รู้สึกว่า เราต้องกังวลเพราะว่าเหมือนพระเจ้าเป็น backup เราอยู่ หลังจากที่ปอยตัดสินใจเชื่อและผูกพันตัวกับคริสตจักรความกลัวต่างๆก็หายไป เวลานอนคนเดียวก็ไม่กลัวค่ะแล้วก็เวลามีปัญหาต่างๆก็ไม่ได้รู้สึกว่าเราอยู่คนเดียวแต่ว่าเรามีพี่น้องที่คอยอยู่ข้างๆแล้วก็อธิษฐานเพื่อคอย support เราเสมอเวลาที่เราเจอปัญหาเราเสียใจเราก็สามารถที่จะพูดคุยกับพระเจ้าได้เราสามารถฝากปัญหาทุกอย่างไว้กับพระเจ้าได้ค่ะความเชื่อเป็นความแน่ใจในสิ่งที่มองไม่เห็นอย่างความรักของพระเจ้าถึงแม้จะมองไม่เห็นแต่เราก็สามารถที่จะสัมผัสได้หากในวันนี้คุณกำลังรู้สึกว่างเปล่าหรือว่ามีคำถามในใจขอให้คุณตัดสินใจเปิดใจแล้วก็มาคริสตจักรดูนะคะที่นี่คือเป็นที่ที่อบอุ่นแล้วก็ทุกคนอยากจะต้อนรับคุณ แล้วก็อยากให้คุณลองเปิดใจฟังเรื่องราวของพระเจ้าเรื่องราวของพระเยซูอาจจะเปลี่ยนชีวิตคุณไปเลยก็ได้ค่ะแล้วก็คุณอาจจะพบคำตอบที่เติมเต็มชีวิตของคุณเหมือนปอยก็ได้ค่ะสุดท้ายนี้ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ